โอ้ my god ทันหรือไม่ จะทันหรือเปล่า จะทันหรือไม่ ทันหรือเปล่า สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสอนใช้ 3D นะครับ แต่อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่า 3D เนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คือมันก็ยากแหละ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ซึ่งถ้าคนรู้ว่ามันไม่ยากเนี่ยอาจจะมาสนใจกันมากขึ้น วงการ 3D หรือ แอนิเมชันในไทยเนี่ยก็คงจะไปได้ไกลกว่านี้ โดยในวันนี้นะครับผมจะใช้โปรแกรม Blender ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรี ไม่ได้ขายของนะ มันฟรีจริงๆ แล้วมันดีมาก มันทำอะไรได้เยอะมาก 2D 3D อะไรตัดต่อวิดีโอยังได้เลย เวอร์สุดๆ เดี๋ยวผมจับเวลา 5 นาที 5 นาทีจริงๆนะเนี่ย 5 นาทีจริงๆ ไม่ได้มั่วนิ่ม ลุ้นอยู่เหนือทันหรือเปล่า ลองดู 3 2 1 มาแล้วครับผม เริ่มแรกนะครับผมทำการสร้าง plane ขึ้นมา 1 อัน เข้า Edit Mode Edge Selection E Z ขึ้นมา เลือกทุกอย่าง Alt E Extrude Along Normal กด S เปลี่ยนเป็น Object Mode ทำการสร้างโซฟา G Z S Z S X R โอเค ได้โซฟา ปรับขนาดปรับระดับให้เหมาะสมนะครับผม นี่น่าจะประมาณนี้ เข้า Edit Mode Loop Cut ทำเป็น2 Loop Cut S X Ctrl R Loop Cut Face Selection ดึงขึ้นมา ทำพนักโดยการ E Z เปลี่ยนเป็น Object Mode Subdivided ทำให้มันดูเป็นโซฟาขึ้นมานิดนึงโดยการใช้ Loop Cut นะครับผม S X ผิดอัน โอเค เริ่มเป็นโซฟาแล้วครับ มา ต่อไปทำการสร้างเบาะ ปรับขนาดปรับระดับให้เหมาะสม S Z G Y กดเลข 7 ดูมุม Top View S X G X S Z ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่ Subdivided เข้า Edit Mode Loop Cut เหมือนเดิมนะครับ S X Loop Cut อีกอันหนึ่ง S Y โอเค เริ่มเป็นเบาะแล้ว Edit Mode กด L Shift D X ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะ เลือกทุกอย่าง Shift D G D Z ขึ้นมา R Y 90 R X 90 องศา T X G Y S Y E Z G Y T โอเค เริ่ม โอเค เป็นพนัก ได้ละ Shade Smooth ทุกอย่าง ต่อมาทำการสร้างขาโซฟาโดยการสร้าง cylinder ขึ้นมา S S Z G ปรับขนาดให้เหมาะสม ดู Top View โอเค ได้อยู่ ใช้ Mirror Modify นะครับผม เลือกแกน X แกน Y เลือก Sofa Apply นะผมรู้สึกว่ามันแบบ มันต้องประมาณนี้ โซฟาบ้าอะไรยาวขนาดนั้น ต่อมาทำการสร้างโต๊ะ S Y S X G Z เข้า Edit Mode Face Selection Inset กด E ได้โต๊ะแล้วครับผม ต่อมาสร้างทีวี S R X 90 S S Z ทีวีประมาณนี้แล้วกัน เป็น Edit Mode Extrude Scale Extrude อีกทีหนึ่ง I กด E เข้าไปได้เป็นหน้าจอทีวี ประมาณนี้ป่ะ E Z ต่อมาทำการสร้างกรอบรูป โอ้ my god ทันหรือไม่ จะทันหรือเปล่า จะทันหรือไม่ จะทันหรือเปล่า S อ่ะหนึ่ง S X กรอบรูป กรอบรูปปกติขนาดเท่าไหร่ ตอนนึงนะ โอเค ประมาณนี้แหละ Edit Mode Face Selection I Inset E Extrude เข้าไป สุดท้ายทำการเลือก Material New Material ผมชอบสีดำครับ อันนี้ครับ ผมชอบสีเทาครับ คือเลือกมันง่ายสุด อันนี้ผมชอบสีดำครับ เบาะนี้เอาเป็นสีอ่อนหน่อยแล้วกัน สีอ่อนหน่อยคือสีอะไรครับ สีเทาอ่อนครับ ขาโต๊ะ เดี๋ยวคนจะหาว่าผม ไม่คิดนะครับผม สีเทาอ่อนเหมือนเดิมครับ แต่นะเพิ่มความเป็นเหล็กขึ้นมาหน่อย กรอบรูปสีดำครับ ห้องสีอะไรดีครับคิดยากเลยครับ เอาสีเทาครับ สุดท้ายปรับ ทุกอย่างขนาดให้เหมาะสม ดูก่อน มันได้ไหมเนี่ย มันก็ เอ้ยหนึ่ง ได้ปะเอ้ยมึงปรับให้มันตรงหน่อย ปึ๊บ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 ตรงปะตรงอยู่ เหลือเวลาอีก11 วิ ทัน โอ้ my god เหนื่อยมากเอาหนึ่งปรับมัน โอเค ทันแบบ ฉิวเฉียด โอ้เอาหนึ่ง โหเป็นงานที่เรียกว่า งานเผาอะอันนี้นะครับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตอนที่ลูกค้าเนี่ยให้ deadline ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็คืองานเผา โอเค เรียกได้ว่าสัดส่วนนี้คือ สัดส่วนนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> ก็พอได้สัดส่วนก็พอได้แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เวลามีเท่านี้เดี๋ยวผมจัดไฟสักนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดู Final Result กันว่าเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้งานทำ5นาทีจัดแสงปรับนู่นปรับนี่ก็ไม่เกิน20นาทีก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยดีหรอกครับ <laughs> จริงๆแล้วผมชอบทำ 3D มากเลยแต่มันไม่ค่อยได้ใช้ทำงานเพราะว่าผมทำกราฟิกกับตัดต่อวิดีโอเป็นหลักแต่ถ้าเกิดอยากจะรู้อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็บอกแล้วกันเดี๋ยวผมมาทำอีกก็จะพยายามทำคอนเทนต์ให้มันหลากหลายนะครับแต่จะเน้นที่คนดูเนี่ยได้ประโยชน์จริงๆแล้วกันก่อนไปเนี่ยผมขอบอกนิดนึงก่อนว่าในเพจของเรากับในกลุ่มของเราเนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดเนี่ยก็เข้าไปคุยกันที่ในกลุ่มของเรากับติดตามเพจของเราไว้แล้วกัน ขอให้ทุกคนใกล้เจริญสำหรับวันนี้สวัสดีครับ